กิจซึ่งเป็นหนึ่งใน special show ของพวกเรานั่นเอง
ใช่
ซึ่ง วันนี้เราไม่ได้มาแค่เพลงเดียวครับที่เป็น special
เฮ้ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเอาจริงๆเรามาถึงแบบว่าขอนแก่นแล้วเราจะไม่แล้ว stage ก่อนหน้านั้นน่ะหนูดูว่าพี่สิงโตเขาทำไว้ดีไว้แล้ว เราจะไม่มีเพลงมั่วๆสักเพลงได้จริงๆหรอ มือนี้เนาะพี่น้อง เพลงต่อไปนะครับทุกคนเป็นเพลงที่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยฟัง เพราะว่ามันเป็นเพลงเกี่ยวกับขอนแก่น
โอ้โห
เป็นเพลงลูกทุ่งเลย เราจะเริ่มเลยไหมว่านี่ดูรู้สึกว่าทุกคนน่าจะรอ
แต่ถ้าใครอยากเต้น
เฮ้ย เต้นได้นะ
ถึงพื้นที่จะน้อยนิดแต่
คือ โยกได้เลยตอนนี้
กระโดดได้เลย
คุณมีสิทธิ์เดี๋ยวนั้นนะเฮ้ย
แค่เดี๋ยว เรามีข้อห้ามนะครับห้ามเหยียบเท้าเพื่อนข้างๆเนาะ เอางี้นะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
ขออนุญาตเข้าบล็อก
ขออนุญาตเข้าบล็อกแป๊บนึงนะครับ
ทุกคนพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
ขอเสียงกรี๊ด